ช่วงนี้ไปพบกับกิจกรรมดีๆ มากมายพร้อมความบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย กับคุณณัฐฐาแรมวิโรจน์ในช่วง Gossip
วันนี้พาคุณผู้ชมมางานใหญ่อีกงานหนึ่งในช่วงนี้ของประเทศไทยนะคะก็คือการเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนค่ะได้มากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะค่ะก็จะมีพิธีการเวียนเทียนนะคะแล้วก็มีหอนิทรรศการให้ได้ชมกันด้วยค่ะ จุดนี้นะคะก็มีบริการดอกไม้ธูปเทียนค่ะแล้วก็มีโปสการ์ดมอบให้ด้วยนะคะก็เป็นบริการจากกระทรวงวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ วันนี้เรามากันในช่วงเช้านะคะก็ต้องบอกว่าบรรยากาศในช่วงเช้าเนี่ยคนก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรค่ะก็จะเปิดนะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงสองทุ่มเลยทีเดียวงั้นนัดขออนุญาตไปเวียนเทียนก่อนนะคะ หลังจากที่เราเวียนเทียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็มาที่บริเวณนี้ค่ะเป็นส่วนของการจัดแสดงนิทรรศการนะคะประวัติความเป็นมาของพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกค่ะ การอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะประวัติความเป็นมาของพระบรมสารีริกธาตุนะคะพระบรมสารีริกธาตุค่ะก็คือพระบรมอัฐิของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภายหลังจากการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระนะคะนับเป็นปูชนียวัตถุแทนพระพุทธองค์ค่ะที่พุทธศาสนิกชนนับถือบูชาแห่งแรกปรินิพพานสืบมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ต้อมไกรวิทย์จัดงานดนตรีการกุศลรวมพลคนรักกันเพื่อผู้ป่วยมะเร็งก่อนบินกลับแคนาดาห่างหายไปนานสำหรับศิลปินคนดังในยุค เก้าสิบ ที่มีมุมมองการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขของคุณต้อมไกรวิทย์พุ่มสุขโขวันนี้ยิ้มได้กับทุกสถานการณ์เพราะได้ทำงานที่รักคือช่างทำผมตามที่ถนัดและแฮปปี้หลังจากย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศกับแฟนหนุ่มที่เมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาหลังช่วงโควิดระบาดเมื่อหลายปีมาแล้วล่าสุดมีโอกาสบินกลับมาดูแลคุณพ่อก็เลยจัดมินิคอนเสิร์ตเล็กๆเฉพาะกิจเพื่อระดมทุนช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งภายใต้ชื่อ Love Always Charity Concert ที่ครัวชุมสายเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกและได้ทำบุญไปพร้อมกันงานนี้ศิลปินทั้งคุณติ๊กกิติพันธ์พุ่มสุขโขคุณแอมวิสรุตาคุณบอย The X Factor Thailand คุณฟิล์มนรินทิพย์อาสยามและดร.สมศักดิ์ชลาชนและยังมีเหล่าคนดังร่วมงานอีกมากมายอาทินวลปรางตรีชิตชวีวรรณบุญปรกคุณแม่พิมพ์แขกุญชรณอยุธยาคุณแม่ธนพรเวชสุภาพรคุณแม่วันคุณฝนแห่งครัวชุมสายเป็นต้นงานนี้อิ่มทั้งความสุขอิ่มบุญกันทั่วหน้าและจบลงด้วยรอยยิ้มเพราะได้ร่วมกันมอบเงินหลังหักค่าใช้จ่ายในการจัดงานทำบุญให้กับโรงพยาบาลรามาธิบดีและสถาบันบำราศนราดูรเพื่อนำไปร่วมสนับสนุนช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งก่อนบินกลับแคนาดาคุณต้อมยังฝากขอบคุณทุกน้ำใจที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้พร้อมยืนยันบินกลับไทยครั้งหน้าจะมีคอนเสิร์ตเล็กๆเพื่อการกุศลและมีตติ้งกับแฟนคลับให้หายคิดถึงอีกแน่นอน บอส เค โฟร์ ฉลอง birthday ตั้งเป้าขึ้นแท่น เอ็ม วี เอ็น โอ เบอร์หนึ่ง งานฉลองวันเกิดปีนี้ของมาดามบอสเต๋คุณเริงฤดีลักษณะหุด ประธานกรรมการบริษัท เค โฟร์ Communication จำกัด เจ้าของสัญญาณมือถือค่ายใหม่ เค โฟร์ และตู้เติมเงิน เค ที่ปันสุข เรียกได้ว่าจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆ ภายใต้ชุดธีมขาวดำแดง โดดเด่น ลงล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศมากกว่า หนึ่งพัน คนมาร่วมงาน ทำให้บรรยากาศปาร์ตี้เต็มไปด้วยความสนุกสนาน สำหรับไฮไลท์ของค่ำคืน บอสเต๋ก็สุดพิเศษ ช่วงเป่าเค้กวันเกิดในค่ำคืนกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งถือเป็นการฉลองวันเกิดเป็นทางการครั้งแรก หลังห่างหายไปตลอดหลายปีที่ผ่านมา จากนั้นบอสเต๋ยังเดินทักทายผู้ร่วมงานบนเรือทั้งสองลำ กลางแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเป็นกันเอง พร้อมเชิญชวนทุกคนให้เพลิดเพลินกับการรับประทานอาหาร การแสดงดนตรีสนุกสนาน พร้อมชมความสวยงามสองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างสุดฟิน
สวัสดีครับ ผมกิ๊ก Kingdom Auto Exclusive Car เป็นรถยนต์มือสองคุณภาพดี การันตีโดยผู้เชี่ยวชาญมากว่า สิบ ปี เรามีทั้งรถยุโรป รถญี่ปุ่น และรถอื่นๆ อีกมากมายหลายชนิด ด้วยราคาที่ทุกท่านสามารถจับต้องได้ และการบริการหลังการขายที่มีคุณภาพของเรา ติดตาม Kingdom Auto Exclusive Car ผ่านทางช่องทาง YouTube Facebook ไลน์ Official TikTok หรือโทรมาเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก สอง สอง หก สี่ สี่ ขอบคุณครับ
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ ไปย้อนวันชื่นคืนสุข ไปให้มันสนุก คืนความสุขให้หัวใจ ไปโตลมหนาวนับดาวด้วยกัน ไปคุยกับสายน้ำสายลมสักวัน แล้วแบกความสุขกลับบ้าน กันไหม